อากาศหนาวเย็นเพิ่มความเสี่ยงการระบาดโรคไข้หวัดใหญ่มากขึ้น ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขรายงาน พบผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เป็นไข้หวัดใหญ่สูงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เปิดเผยว่าจากการติดตามเฝ้าระวังโรคไข้หวัดใหญ่ และโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ โดยกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค พบว่าช่วงสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ ระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการเก็บตัวอย่างจากระบบทางเดินหายใจของผู้ที่มาโรงพยาบาล ด้วยกลุ่มอาการทางเดินหายใจในโรงพยาบาลเครือข่าย สิบสี่ แห่งจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย ตัวอย่างต่อสัปดาห์ ตรวจหาเชื้อด้วยวิธี พี ซี อาร์ พบเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ในสัดส่วนที่สูงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผู้ป่วยพบเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ที่มีอาการรุนแรงจนต้องรับไว้รักษาในโรงพยาบาลนั้น มากที่สุดอยู่ในกลุ่มอายุน้อยกว่า ห้า ปี รองลงมาเป็นกลุ่มอายุ ห้าถึงสิบเจ็ด ปี และมากกว่า หกสิบห้า ปีตามลำดับค่ะโดยจากข้อมูลจะเห็นได้ว่าโรคไข้หวัดใหญ่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะ โดยกลุ่มเสี่ยงที่ป่วยแล้วเนี่ยมีอาการรุนแรงก็คือเด็กเล็ก เด็กวัยเรียนและผู้สูงอายุค่ะ ประกอบกับช่วงนี้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นในหลายพื้นที่ ซึ่งสภาพอากาศเช่นนี้ค่ะ มีผลให้เชื้อไวรัสอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานขึ้น แพร่กระจายได้ง่ายและก็เร็วขึ้นดังนั้นขอให้ประชาชนระมัดระวังรักษาสุขภาพดูแลอนามัยส่วนบุคคล รักษาร่างกายให้อบอุ่นโดยเฉพาะเมื่อมีอาการทางเดินหายใจ เป็นไข้ เจ็บคอ ไอจาม มีน้ำมูก ให้สวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงการเข้าไปในที่ที่มีฝูงชนจำนวนมากนะคะ หากรับประทานยาเบื้องต้นแล้วอาการไม่ดีขึ้น ขอให้ไปพบแพทย์โดยเร็วค่ะ